สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแดดดี Power Group ครับวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ขนาด2นิ้วนะครับ1แรงครึ่งนะครับ1แรงครึ่งตัวนี้รหัสก็ DD-H นะครับขีด 1,200 แล้วก็ขีด2นะครับตัวนี้เป็นปั๊มน้ำ ที่มีเฮดสูงนะครับตัวนี้นะครับมาดูสเปคครับ1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ DC นะครับที่ต้องการนะครับ110ถึง160 โวลต์นะครับแล้วก็ เฮดนะครับ 19.5 หมายถึงว่า max head ที่น้ำไม่ไหลนะครับแล้วก็ power นะครับ 1.5 แรงม้านะครับ 1.5 แรงม้า 8.8 แอมป์ครับ 8.8 แอมป์ suction ดูดนะครับ7 เมตรนะครับ7 เมตรตัวนี้ท่อน้ำออก2 นิ้วครับ2 นิ้วนะวันนี้เราจะมาประกอบปั๊มน้ำตัวนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับ
ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์คร่าวๆนะครับกันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในการต่อปั๊มน้ำมีอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วย เกลียวนอกนะครับ เกลียวนอก2ตัว นะครับเกลียวนอกที่เราตัดเกลียวออกเนี่ยนะครับ เวลาเราขันเข้าไปนะครับ มันจะได้สุดนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับในการตัดเกลียวแล้วก็ ท่อนะครับท่อต่างๆเราตัดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับท่อหลายขนาดแล้วก็ตัวนี้เป็นบอลวาล์วนะครับบอลวาล์วเนี่ยไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับเรามาใช้แบบนี้ครับ ใช้ทำเป็นตัวกรอกน้ำนะครับกรอกน้ำแล้วแต่สะดวกอันนี้เราทำใหญ่เพราะว่าเวลากรอกน้ำจะได้ง่ายนะครับ ตรงนี้แล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องมีนะครับในส่วนของท่อทางดูดโค้งนะครับ ต่อตรง ฟุตวาล์วหรือหัวกะโหลกนั่นเองนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับส่วนท่อทางออกนะครับ ท่อทางออกเนี่ย อันนี้เป็น3ทาง ท่อทางออกนะครับ ที่เราจะใช้นะครับจะประมาณนี้นะฮะจะประกอบไปด้วยเกลียวนอก1ตัว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ในการประกอบนะครับท่อทางดูดนะครับ เกลียวนอกที่เราตัดเกลียวแล้วเนี่ยเราจะทำพันเทปพันเกลียวนะครับอย่างนี้นะครับ พอประมาณนะครับพอประมาณ เสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็จะทำการติดตั้ง นะครับหมุนเข้าไปก่อน นะครับใช้ เครื่องมือ ที่เรียกว่าประแจ จริงๆแล้วต้องขันทางนู้นนะแต่นี้เราไม่ถนัดนะครับ ได้เหมือนกัน เอาแค่ตึงนะครับเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการทากาวนะครับ ทากาวกับท่อที่เราเตรียมไว้นะครับ กาวที่ใช้ก็แนะนำ นะครับ เรามาดูนะครับอุปกรณ์ที่จะใช้ ตรงนี้จะมีอย่างนี้นะนี่เรามองภาพก่อน จะวางงี้ นะครับ การทากาวนะครับจะทาทั้งข้างในข้างนอก นะครับ ทาให้ทั่วครับ การทากาวทาข้างในข้างนอกให้ทั่ว เรียบร้อย กดเข้าไปครับ แช่ไว้ก่อน นะครับกดแช่ไว้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะครับต่อครับ นี่ครับ นะครับทาข้างในข้างนอก กดครับ เล็งให้ตรง กดแช่ไว้ก่อน นะครับแช่ไว้ก่อน ต่อไปครับก็จะเป็นท่ออีกอันหนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับทาด้านใน แล้วก็ทาด้านนอก กดครับ เรียบร้อยตรงส่วนนี้นะครับถ้ามันสั้นแค่นี้ นะครับในการต่อใช้งานจริงเนี่ยอาจจะยาวตรงนี้ก็จะยาวไปได้นะครับระยะยาวไม่ได้มีปัญหาแต่ suction ดูดเนี่ย ของปั๊มพวกนี้ นะครับกำหนดไว้ตรงนี้7 เมตรนะครับแต่สวยๆเลยเนี่ยประมาณ5 เมตรดีมากนะฮะอันนี้เป็นการต่อตัวอย่างให้ดูอันนี้เราจำลองให้ดูนะว่าเราจะต่อตรงนี้เดี๋ยวเราจะต่อในส่วนตรงนี้เสร็จก่อนแล้วถึงจะดันเข้ามานะครับ อันนี้คือ ฟุตวาลนะครับฟุตวาล ถ้าเปียกน้ำก็ผ้าเช็ด นะครับเช็ดก่อน เช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับ ในการทานะครับก็เหมือนเดิม ทาด้านใน แล้วก็ทาด้านนอก เรียบร้อยกดครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จ นะฮะ ต่อไป เราจะต่อในส่วนของท่อ ทาด้านใน ทาด้านนอก เหมือนเดิม กดครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะต่อตรงส่วนนี้ละ ก็จะเป็นข้องอเหมือนเดิมครับทาข้างในก่อน แล้วก็ทาด้านนอก กดไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยเหลือจุดนี้กับจุดนี้นะครับที่เราจะทาเหมือนกัน ก็ทาด้านใน ทาด้านนอก ดึงเข้ามา ดูให้ได้ฉากนะครับ จัดแต่งได้นิดหน่อยครับช่วงนี้ ครับเสร็จเรียบร้อย นะครับตอนนี้ส่วนของ ตรงนี้ยังไม่เสร็จก็จะมีเรื่องของ บอลวาล์วตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ทาด้านใน แล้วก็ด้านนอก นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อย ทาด้านในนะครับ นะ แล้วก็ด้านนอก บอลวาล์วก็แล้วแต่เราจะวางตำแหน่งเลย กดครับ เรียบร้อยอันนี้ไว้กรอกน้ำนะครับแต่นี้ ในส่วนของน้ำออก นะครับ การติดตั้งจริงเนี่ย มันจะออกยังไงก็ได้ แต่เราก็จะไม่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เอามาข้างหลัง เพราะถ้าเกิดน้ำรั่วน้ำหยดมันจะลงที่ตัวมอเตอร์นะครับก็จะประมาณนี้อ่ะ ในส่วนนี้ก็ต้องมาพันเกลียวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราพันเกลียวกันก่อน ตรงนี้ ด้านนี้เราไม่ต้องตัดเกลียวก็ได้นะครับเป็นด้านออก นะครับวิธีการเทปพันเทปพันเกลียวนะครับมาดู จับข้อต่อด้วยด้านมือด้านซ้ายแล้วก็จับเทปพันเกลียวด้วยด้านขวาแล้วก็ตามเข็มนาฬิกาครับ ปลายเล็กครับโคนใหญ่ๆหน่อย จะเป็นอย่างนี้นะครับพันไปแล้วก็พันกลับ อย่างนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จเรียบร้อยพอก็ดึง นะครับดึง แล้วก็ใส่ เดี๋ยวขออนุญาตเอากาวหลบก่อน ก็ใช้มือหมุนก่อนนะครับหมุนไปก่อน นะครับ เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ ก็ มาต่อในส่วนของท่อ นะครับน้ำออกกันต่อ ทากาว ทาด้านใน ทาด้านนอกนะครับ ตรงนี้เราจะทาหรือไม่ทาก็ได้นะครับเผื่อว่าจะนั่นต่อไปแต่ว่าอันนี้เราไม่ทาแล้วกันเนาะไว้สำหรับ ต่อไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเสร็จขั้นตอนในการต่อใช้งาน นะครับปิดกาวด้วยนะครับ เพราะว่ากาวเนี่ยถ้าไม่ปิดก็ เสียครับ นะครับใช้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะเป็นขั้นตอนการต่อ สายไฟนะครับต่อสายไฟ ในส่วนของตรงนี้จะมีในส่วนของกล่องเบเกอร์ แล้วก็ surge protection เดี๋ยวเราจะมาต่อสายไฟกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับพอเราติดตั้งปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหัวใจสำคัญเลยนะครับในการกรอกน้ำครับ ต้องกรอกน้ำก่อนทุกครั้งนะครับถ้าเราไม่กรอกน้ำก่อนเนี่ยเรารันระบบเลยเนี่ย นะครับเกิดการเสียหายได้แน่นอนนะครับตอนนี้เรามากรอกน้ำครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ การกรอกน้ำเข้าไปนะครับฟุตวาล์วด้านล่างเนี่ยจะกักเก็บน้ำไว้นะครับ เรากรอกไปครับกรอกไป พอเต็มนะครับพอเต็มแล้วปิดบอลวาล์วครับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วมาดูตรงนี้ครับ ระบบเนี่ยเราต่อไว้แล้วนะครับแผง4แผงนะครับตอนนี้สายนะครับ PV เนี่ยมารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับอันนี้แดงเป็นบวกนะครับแดงเป็นบวกดำเป็นลบตอนนี้เราใช้แผง330 วัตต์จำนวน4แผ่นต่ออนุกรมมานะครับผมจะต่อเข้าระบบนะครับต่อเข้าระบบบวกเข้าบวกครับ ลบเข้าลบครับ ตอนนี้ไฟจากแผงมาที่นี่แล้วมาดูครับมาดูใกล้ๆตอนนี้ไฟมาบวกมาเข้านี่แล้วลบมาเข้านี่แล้วอันนี้เป็นกันฟ้านะครับเวลาต่อใช้งานจริงต้องต่อสายกราวด้วยนะครับ เสร็จแล้วไฟออกมาจ่อแล้วครับบวกลบเรียบร้อย ถ้าผม on เบรกเกอร์ปั๊มจะทำงานนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เราได้ชมคลิปการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับดีๆ solar pump นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ดังเบอร์โทรข้างล่างนะครับแล้วก็ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สามารถติดตามแดดดี Power Group ได้นะครับในคลิปต่อไปวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่นะครับแดดดีนะครับ หรือช่องทาง Facebook นะครับดีดีปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ บ้านแดดดีอ่างทองนะครับ หรือจะเป็นโทรศัพท์นะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
คัดพอ